มีตัวนี้ตัวเดียวจะสามารถรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ไหม เดี๋ยวตามมาดูเลย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้ก็จะ มาแนะนำการใช้งานตัวนี้นะครับ เป็น Smart Wi-Fi ของ PSI นะครับ ก็จะใช้กับซิม 4G ได้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้จะมีอุปกรณ์เยอะนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะมาทดลองกับกล่อง S2X นะครับ เพื่อจะดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยใช้ dongle Wi-Fi ของ PSI ตัวนี้นะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นกล่อง SX ส่วนถ้าเป็นกล่อง S3 นะครับ ก็สามารถรับชมได้เลยนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตโดย ไม่ต้องต่อไม่ต้องเสียบกับ USB Wi-Fi นะครับ ตอนแรกก็มาดูที่กล่องของตัวนี้ก่อนนะครับ Smart Wi-Fi ของ PSI นะครับ ก็จะรองรับ คลื่น 3G 4G นะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ 3 เครือข่ายครับ ใช้ได้ไกล 10 เมตรนะครับ แล้วก็ใช้คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ครับ ความเร็วในการส่งข้อมูลสูงสุดได้ที่ 150 เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็รองรับอุปกรณ์ประมาณ 10 อุปกรณ์นะครับ ก็มีไฟบอกสถานะนะครับ ตัวนี้จะต้องใช้กับไมโครซิมนะครับ ซ็อกเก็ตเป็นไมโครซิมนะครับ อันนี้ตัวด้านหน้านะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัว ซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ USB มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ อะแดปเตอร์ขนาด 1 แอมป์นะครับ 5 โวลต์ 1 แอมป์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือการใช้งานนิดนึงนะครับ อ่านเป็น ก่อนใช้งานก็ลองอ่านศึกษาจากคู่มือดูก่อนนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ถ้าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็จะเป็นสีเขียวกับพริบนะครับ ก็จะมี พอร์ต USB ตรงนี้นะครับ IA อันนี้ต้องเสียบกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่เสียบไปตรงนี้นะครับ แล้วก็การใส่ซิมนะครับ ก็เลื่อนตัวนี้ออกนะครับ เลื่อนนี้ลงนะครับปุ๊บ ก็จะสามารถใส่ซิมได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลตรงนี้ครับ เป็น โมเดลนะครับ แล้วก็ SSID นะครับ SSID สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ต้องเข้า เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กก่อนนะครับจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ อันนี้ผมได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ แล้วก็สล็อตใส่ ไมโครซิมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกครับ เลื่อนออกมา ถ้าใส่เข้าไปก็เลื่อนเข้าใส่ให้ถูกลักษณะนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมี ซิมที่มัน เป็นนาโนซิมนะครับ ก็ต้องใช้ ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นนาโนซิมจะเสียบเข้าไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็นไมโครซิมนะครับ เพื่อจะเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เลื่อนเข้าไปครับ เลื่อนให้สุดนะครับ แล้วก็สามารถปิดไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี SSID ตรงนี้นะครับ จะบอกตรงนี้ อันนี้ผมแก้ไปแล้วนะครับ แล้วก็มี password นะครับ password ที่ให้มากับตัวนี้เลย ก็จะเป็น 1-8 ครับผม แล้วก็ เราเตอร์ IP ตัวนี้ก็จะเป็น 192.168.0.1 นะครับ ถ้าจะเข้าไปเซตตั้งค่านะครับ ก็ดูข้อมูลตรงนี้ครับผม หลังจากที่เรา เสียบซิมเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะไปต่อกับ ไปเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ ไฟจะติดเป็นสีแดงมาก่อนนะครับ ถ้า สามารถที่จะ กระจาย Wi-Fi ได้มันจะเป็นสีเขียวกะพริบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ไม่ต้องเซตตั้งค่าใดๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องใส่ password 1-8 เข้าไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาเชื่อมต่อนะครับ มาดูการเชื่อมต่อกล่อง ตัวนี้นะครับ S2X รุ่นนี้นะครับ ก็จะต้องเสียบตัว Dongle Wi-Fi เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านหน้านะครับผม อันนี้ผมเคยทำคลิปไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ลองค้นหาจากคลิปก่อนๆได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับ ผมก็จะทดลองวันนี้เลยนะครับ จะ เชื่อมต่อเข้าไปกับอินเทอร์เน็ตของ Pocket ตัวนี้นะครับ การเซตตั้งค่า Wi-Fi ครับ มาดูที่หน้าจอได้เลยครับ ก็เข้าไปที่เมนูนะครับ กดเมนูเข้าไปเลยนะครับ เมนูปุ่มนี้นะครับ กดเมนู ด้านล่างนะครับ มาที่ตรงคำว่า Wi-Fi ครับผม แล้วก็ กดโอเคเข้าไปนะครับ หรือว่ากดไปทางขวาก็ได้นะครับ มาที่ตั้งค่า Network กดโอเคเข้าไปเลย อันนี้แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดโอเคเข้าไปเพื่อค้นหา Wi-Fi ครับผม อันนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก็จะเป็น PSI 4G SIM ตัวนี้นะครับ เป็นที่เราเตอร์ตัวตะกี้นะครับ ที่เราต่อเข้าไปตะกี้ครับ เราก็กดโอเคเพื่อใส่ password นะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ กดโอเคครั้งหนึ่งครับ ทีนี้เราก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ เราสามารถกดตัวเลขที่นี่ได้นะครับ ของตัวนี้เขาตั้งมาเป็น 1 2 3 4เขาก็ใส่ไปครับ 1 อันนี้เป็น password เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ต้องเข้าไปที่โน้ตบุ๊กครับผม สามารถเปลี่ยน SSID แล้วก็ password ได้นะครับ อันนี้ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ พอได้แล้วก็กดบันทึกนะครับ กดสีเหลืองครับ นี่กดสีเหลืองเราใส่ครบแล้วก็กดสีเหลืองครับ หลังจากนั้นก็กดสีแดงนะครับ เพื่อเชื่อมต่อนี่ครับ สีแดงตรงนี้นะ สีแดง เพื่อเชื่อมต่อเข้าไปกับเราเตอร์ 4G ตัวนี้นะครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้วก็จะมีสีเขียวด้านหน้าจอนะครับ สีเขียว ด้านขวามือก็จะเขียนว่าเชื่อมต่อนะครับ หลังจากนั้นก็ออกไปเลยครับ ผมกด exit นะครับ exit ปุ่มนี้กดออกไปเลย มาดูความเร็วเน็ตที่ได้จากซิมตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราต่อเข้าไปกับ Wi-Fi เราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เข้ามา test speed กันเลยนะครับก็เข้าไปที่อันนี้หลังจากที่ test แล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ 6.2 นะครับเมกะบิต แล้วก็อัปโหลดได้ 10.6 นะครับสำหรับซิมตัวนี้นะครับของ AIS นะครับ แนะนำอีกนิดนึงนะครับ ถ้าหากเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว แนะนำให้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ โดยกดปุ่มเมนูนะครับ กล่องเราจะได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ให้มาที่ตรงเครื่องมือนะครับ กดโอเคเข้าไปตรงเครื่องมือครับ นี่กดโอเค แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่าอัปเกรดแบบออนไลน์ครับผม เพราะว่าเราเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ กดโอเคเข้าไปเลย เราก็เริ่มนะครับ เราจะได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ลองมาดูเวอร์ชันกันนะครับ กดปุ่ม Info นะครับ มาดูเวอร์ชันได้เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันวันที่ 30 เดือน 9 นะครับ นี่ครับได้เวอร์ชันนี้มานะครับ Wi-Fi ก็จะชื่อ PSI นี้นะครับ เพราะว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ การดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ใช้ปุ่ม Home ปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็กดปุ่ม Home เข้าไปครับ มาที่ PSI TV กดโอเคเข้าไปครับ กดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะได้เป็นรายการมาแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะรับชมช่องอะไรครับ กดปุ่มลูกศรขึ้นลงตรงนี้ครับ จะดูช่องไหนก็กดโอเคเข้าไปครับ แต่ต้องกดโอเคก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนช่องได้นะครับ อันนี้เป็นช่องกทบ5นะครับ อันนี้ช่อง Nation นะครับ ก็จะมีช่องเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูให้ มีช่องต่างประเทศด้วยนะครับ ทั้งหมดที่ให้มาก็ตัวแรกมัน517นะครับแต่จริงๆแล้วมีไม่ถึงนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูครับอันนี้เป็นรายการต่างประเทศครับ ก็สามารถรับชมได้อยู่นะครับ ต้องรอสักพักครับ เป็น CK Nature นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็สามารถรับชมได้อยู่นะครับมี ช่องฝรั่งเศสนะครับ บางช่องอาจจะดูไม่ได้นะครับผมสามารถรับชมช่องการศึกษาได้ สำหรับคลิปแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของ Smart Wi-Fi ของ PSI รุ่นนี้ก็ได้จบแล้วนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ